ท่านพระมหาวีรนิตอภิธรรมโมตลอดจน ศรัทธาปสาทะญาติโยมทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ จงมารวมกันเป็นมหาเดชานุภาพ ได้ส่งผลดลสนองส่งเสริมเพิ่มสวัสดิ์ ให้ท่านพระมหาวีรนิตอภิธรรมโมได้สถิตเสถียรสถาพร ตั้งมั่นในพระสัทธรรมเจริญงอกงามไพบูลย์พุทธศาสนา เป็นที่พึ่งพาอาศัยเป็นประทีปแก้ว ส่องสว่างเพื่อยังความเจริญงอกงามพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ชั่วกลปวสานก็มีในกาลบัดนี้ อืมภริตวานเมตังสเมตังภาทัน ตัง อาวิจิตจิตตังปริตังพานันโต สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขารตเตกันดาริเก วิมา เน ทิเประเทจักขเมตรุวนาคหะเมเกหะวะโต หิเขต เต ภุมาจายันตุเทวาชลทละวิสเมยังคาคันทัพพนังคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทวเมสุนันโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังเตชีวิตัง ยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ พุทธังอายุวัฒนังเตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนัง เตชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ สี สีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษอาทิเลกเตโช ชัยตุภวัง ชัยมังคลาชัยมหามงคลอาเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกใจสี จันกำจัดภัยลีสตุงพินาอังคารอาจมงคลพุทธเป็นบุญแก้วเกิด พาลืหะลำเลิศมหาภาลาสุอิทิยาแว่นวิเศษเสาเป็นเกตแก้วเพียงอุตตมังคลาสุนาคตาสุมังคลาอุตตมโช อุตตมโยอุตตมดิธิอุตตมมหานาทีมหาสังกิมพิลา ด้วยอำนาจอันลือสาอันคุ้มค่าทางลายไม้นักปราชญ์และผู้โรหิตทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมาปังพรเท่าแก่มานั่งหลองสาธุการนะบริวารไหลเหลือลังมาหุบดังอยู่สองร้อนตาสะอ่อนบนหลายหลากบอนพัดพาไปไกล มา หงใจ สูงซึ่งย่อยกเยินมงคลให้เป็นผลแท้สาง ทั่วละอ่านความดีร่วมกันมาถวยสังฆราชบาสีเพื่อให้เป็นมังคลดีอันวิเศษปาโลเพศ แห่งบุญสมภารงามโอฬารวิเศษสุริเยศเมโท พระมหาวีระเนตรอภิธรรมโมโพวิลาสพุทธศาสตร์นิธิ แต่บาลีในเก้าประโยคเป็นนางโชคมหาชัยนางมาไขแจกจอผู้เท่าหอดมหาปัฏฐานมีทั้งอา อลังการวิมุตโตไทยไทยเมืองลาดให้เป็นสามานามันนาเทียราคามีปัญญา เลิกแหลกหูแจ้งแก่พาคำพี่แต่บาลีจบสามแยงสร้างบ่มีเหลืออยู่ข้างไตปีดกสาธุมาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นันทวิภาคน้ำอาลาดใส่ซองโสภี บางบาลีสีแสงโชดงามปาโมดพกมาจันนะธรรมขันธ์งามโอภาขอประกาศแผ่บารมียอดมูลี แห่งพุทธศาสตร์พุทโธวาทนำมาแปลง น้ำมาแย่งหญิงต่อเป็นยอดต่อโยคีบารมีหรือเดชตัวคงเขตสงเสริญโมทนาวังโสดาปฏิมาก่อให้แรงมาดนหวังอรหันตผลก่อให้แรงมาเต้าให้ได้เป็นเจ้านักเทศนาธรรม เพียงจำนำแสบซอยตั้งแต่เป็นจัวน้อยน้อยสั่งก็สัมมานาธรรมขอบุญนำเพื่อแผ่เกิดมีแก่พระศาสนาบุญนำพาห่อห่มกุศลตุ่มแผ่ไพศาลสร้างทรงพางหรือเดชตัวของเขตสงเสริญยินดี บุญคุณนี้ เหลือหลายหลากแผ่ใบตากคงโพสี สามเลขที่สีพองแผ่วของพระคุณรัตนาไตแก้วทั้งสามจงนั่งตามปกเก่าเกตธรรมาดวงวิเศษน้องน้ำผ้า น้ำมาค่ายอดแก้วงามเพิดแผ่วโสพล ขอมงคลจงบังเกิดสิ่งประเสริฐมีมา ให้ท่านพระมหาวีระเนตรน้ำนาวาคำห้องบรรลุปองพระนิพพานสาธิตสเถียรจำเนียนนานสร้างสมภาร ตาจิราธิติการเมืองยาวนานสืบต่อไป ก่อนผู้เทินนะ มาบัดนี้คณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพมมาจาริยาคุณพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทายกทายิกาญาติพี่น้องผู้เกี่ยวของพงษาชวนกันมาส่งเสริญย่อโยกเยินปีดี จึงได้จัดประกอบพิธีบายสีสมโภชถูกฝ่ายมีแต่ความปราโมทซึ่งปีดา จึงได้จัดหาพานบายสีวิจิตรบรรจงดีสีสัมภา ตั้งเหนือหาแทนบูชาจึงได้ ขนขวายหาสามปา หารมีลายหลา หาได้มา ประมวลมา แต่ง สายผ้า ป่าไว้ท่องเสือตั้งแม่นเมื่อยามดี มีสีสายบ่เศร้ามาบาดนี้ก็ชิงไป อาลาตนา อาจารย์เจ้า พวนฉลาด มานั่งสาบเอิ่นเสินขวน ว่า มา พลัง ยา สา เชิญเอาขวนอ่อนลานทาลากาอ่อยอ่อน อ่อน เชิญอยู่ เชิญเอาขวัญทอนเท้า ให้ไว้เป่า ให้เต้า มา เด้อเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยขันแม่นหอดเดือนสามลมสิมาเตาตองหอดเดือนไอเดือนทองลมสิตองผาเตาหนาว มา นะเป็นเสียว นะบ่อย นะบ่อย คอยเสียคันมาแล้วนะควันเอ๋ย บาดว่าหอดเตือนหา มี สาย ต้นปี ใหม่ แสงอาทิตย์ผาแพงใหม่แม่นขี่ให้ผาแพงตอมละฝูงนกน้อยห้องละกี่กลางสังกาเขาก็ละแอเสียง ชวนกันเห็นว่านอนสีกาห้องป่วยของนะโอ้โอ้ตัวเว้ยมันสิวาน วานตัว เว้ยละตัว ยมาแล้วนางควันเอ่ยว่ามาเยอะควันเอ่ยเตมีคายตะนำมาคาทองดาวมีทั้งกวยเงาและมันแสงแกงสนุและหมูไก่ได้แล้วใส่ทางมาฝูงวงสาและญาติ พี่น้องฟังเสียงเขาลังคอง ดังมาเจ้ายงยอง ยงแล้วพัดอยู่ ยงยงของเจ้าหัวพอคนที่มา ยงยงของเจ้าหัวสา คนที่ เป่า สมเด็จมหาราชเจ้า สิเตียงของ บอกเป่า เด้อเด้อ ว่ามาเยอะกวันเอ๋ยให้ควันท่านนี่นามาอยู่กุฏิเสาแก่นมาอยู่เป็นตะลงเพียงมาอยู่เตียงเก่าหาน ความมาเยอะ เด้อเด้อว่ามาเยอะกวันเอ๋ยควันผู้เป็นกาบนั้นให้เจ้ามาดูแวงไว้ควันผู้เป็นวาดให้เป็นไอให้เจ้ามานิมนต์เฮามีทั้งขวนผู้เท่าเท่านั้นนะให้คอยซักไว้ก่อนเท่าตามหลังมาอยู่จุบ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 ว่าเนอเนอควันเอ๋ยมานำทางเป็นคนทอง มาน้ำทองเป็นคนทางมาน้ำทางเส้นกว้างไม่ไขว้กว้างน้ำหนา บาดว่าน้ำล้นห่วยคอยขวัญเจ้านี่คอยลอย มา อยู่ บาดว่าน้ำท่วมภู ท่วมดอยให้ขวัญเจ้านี่ขี่เหือไม่เหี่ยว นะลมพาสี เกี่ยวเกี่ยว นะเกี่ยวเกี่ยว ควันลามนะให้เต้า มา ให้เต้า มา เด้อเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยคันว่ามาถึงแล้วแก้วแก่นให้สดสี แน่ดู บารมีสดใสพองเลือไทยขาวแจ้ง กุศลแยงน้ำอยู่หมุนช่วยพ้นผ่านพระมหาวีรนิตสั่งสมภารตลอดกาลสัวเท่าอย่ามีเศร้าให้พองสีในวาระมือนี้ให้สีเด่นเป็นมงคลงามวิมลใสแสงกะแบงบุญคุณปันนะพกมาจันใสเหลืองเทียมเงาได้เศร้า หอมงาขอขมากาบงหวยพงพื้นว่าแผ่นไต ขอให้พระมหาวีรนิตนี้ละดู ลูกลาบได้สมดังปานิธานผู้ใดเด้อ สร้างสมภารลือซา กาซาลือดังจนนะงามพิมลใสเหลืองเทียมพระจันทร์วันเพ็ญซองใสห้องห้องเจิดจ้านะพระเหลื่อมว่าซองสีสอบบาลีก็ได้ประโยคไงลือซาพระมหาวีรนิตชิดพระไทยใสซองชื่อเสียงห้องดังจนเมืองคนไทยกาซาเป็นมหาประโยคเก้าเฮาได้ว่าเพิงพิง พระสัทธรรมที่ฮักยิ่งเหลือสิ่งปูนปานเมืองจังหารลือสา กะลาซาลือดังจนให้โสพลงามลำกุศลธรรมให้ลำเดินโศกวาสนาให้แล่นขึ้นปานนามว่าแกงน้อง ให้ญาติโย มและพ่อแม่พี่น้องได้หวังเพิง บารมีผู้ใดเด้อ ขอความดีให้มาสู้ ให้อยู่เย็นหายอ่อนมงคลบ้อนในมาคำกุศลธรรมไม่นำทรงเป็นพระสงฆ์ยอดแก้วแววเรื่องว่าคางามหมวดทั่วคงเขตกลางมาฟังเทศนาสอนให้สวงนอนให้เมาห่วงเอาให้หายสิ้นนะเอาสินธรรมน้ำล่างปาปังถูกคุ้มควงสาธุชนทั้งปวงพากันไหลลังเข่าโอ้ยหงเต่าว่าห่วมบุญนะจังมาไปหนาบุญในโศกใหญ่มหาศาลสร้างสงพานลือสากะสาลือดังจนนะเจ้าผู้โพสีต้นนะมา โค ในส้น เพิง ใส่เรื่องเรื่องยอดแก้วแววเรื่องว่าคาคุณ จังว่าไปนาพุ่นคุณวิเศษลือซาเพชรนาว่าน้ำทางกะสางแพงแพงลำมาเอาพระธรรมน้ำไงให้สดใสทวนทั่วองค์เจ้าหัวแกนแก้วกะแววเรื่องว่าคาควรคุณความดีสีพองล้วนนะกองหวนหวนใสแสงกุศลแย้ง น้ำพาทันมหาให้ลือลำปะเลียนทำถึงเก่าแวววาวข่าวสางาให้ในคำภาษาศาสนาให้ลือซาอยู่จนจนไม่คนงอว่าทั่วแดนหมูตัวคงเขตแค่นะแดนปองท่อละนี้ ได้เพิ่งสีบุญพาท่านมหาผู้งามลำนะคุณพระพุทธในน้ำคำคุณพระธรรมในน้ำทรงคุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมไม่เพียงข้าง อย่าห่างเคียง อย่าห่างเคียง เด้อเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด็ดยอดยิ่งให้หลิงลำแล่เดียวให้เป็นเหี้ยวน้ำผ้าแพรพลาให้น้ำตุ่มเทวดาน้ำหุ่มปกคุ้มตุ่มตอมบารมีจอนละมีแวดล้อมไม่ตอมตุ่มไม่ซุ่มเย็นนะแขนหายอย่าได้พังให้บุญปานนะแม่นสอยผ้า มาทานนะจง เจริญ เจ้าหัวทานนะจงเจริญนะ จงเจริญเด้อเด้อ ว่าแล้วก็จึงไป เอาฝ่ายอ้อมแก้ว มองมา ปุนคุณดีความงามหนูอาจผูกหวานลาแค่หลานนะหวานมาอยู่ ขันนั้นผูกเบื้องซ้ายขอให้ขวัญท่านพระมหาวีรนิตปะยันท่านเก่าประโยคนี้มาก็มาเยอะขันนั้นผูกเบื้องขวาขอให้ขวัญท่านพระมหาวีรนิตอภิธรรมโม ปาเลียนท่านเก่าประโยคนี้โย มาทุกหมู่ทุกองค์มาทุกตนทุกคนก่อน ปวง เธอ ว่าแล้วตั้งแหกตั้งแต่นี้นี้เมื่อนาเจ้าอย่าถอยซาเสียสีให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั่นมันในเจ้ามันปานงามเขาขวงมันในเจ้ามันปานข้างหมูตอบเพื่อนมันในเจ้ามันปานเครื่องสร้างโฮงมันในเจ้ามันปานโค้งสร้างล้อมันในเจ้ามันปานก่อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปานแทงหินลาดสูงเทียมอาเขาสะเมนใหญ่เพียงต่อควรเจ้ามียาได้หักใหญ่เพียงลักควรเจ้ามียาได้คนยาได้มนเหมือนตองละยาได้หวังเหมือนเท่าจะได้เท่าเก่าเสียสีให้ท่านพระมหาวีรนิตอภิธรรมมูปริยันธรรมเก้าประโยคที่สอบได้ในเตือนนี้ ตั้งแต่อายุวันหัง สุขังอาลัง ขอให้ตั้งเที่ยงมานะ จงทาน จงเจริญขันดอนทาน จงเจริญเดอสา ทุกขปตาเจนิทุขาพยปตาเจนิพยาโสกัปปตาเจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะมิสัมภทังปุญญสัมภทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนรคังพันธามิสัพพโส โสอัตระโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสนีอโรโคสุกิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิพระพุทธังยอดแก้วพระธรรมังยอดแก้วพระสังฆังยอดแก้วพระพุทธเจ้าเกิดแล้วปฏิเสวามีปุริโสโลละอุอะมุมะมุนมา มหามุนมังนาชาลิติพุทธสังนิอุอะมุมะมุนมา มหามุนมังนาชาลิติพุทธสังนิเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโห ตุสา